ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน ปักธงเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกคน ปีการท่องเที่ยววิถีไทย คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึงข้ามาเพราะทุกย่างก้าวมีความหมาย นากัส แสงสว่างเพื่อคุณ บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทสยามนิชชินจำกัด ดังขลังดีอาที่นี้ไปกันที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี มีพระพุทธรูปโบราณปางมารวิชัยพุทธศิลป์แบบชาวบ้าน มีชื่อเป็นมงคลนามว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารจตุรมุขบริเวณริมคลองระพีพัฒน์แต่ละวันก็จะมีญาติโยมเดินทางมากราบไหว้ขอพรท่านเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในความสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ แต่ที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันยังไม่มีอารยสถาปัตย์นะครับ ยังไม่มีทางลาด ไม่มีห้องน้ำวีลแชร์ ผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์จะไปไหว้หลวงพ่อ ควรต้องมีผู้ช่วยเข็นและยกในบางจุด ก็ต้องฝากถึงท่านคณะกรรมการที่ดูแลวิหารหลวงพ่อ ช่วยกันทำอารยสถาปัตย์เพื่อผู้สูงอายุและผู้พิการด้วย จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ เฉพาะที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี นอกจากจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังเป็นแหล่งพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากมายหลายรูปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่นหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ หลวงพ่อผันวัด 8R และหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดาครับ ส่วนพระเกจิอาจารย์รุ่นใหม่ๆในอำเภอหนองแคยุคปัจจุบันที่มีชื่อเสียงทางด้านการปลุกเสกและสร้างทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังตามคติความเชื่อแบบโบราณ ก็คือพระครูปลัดวิชัยปัญญาทีโป อายุ 45 ปีพรรษาที่ 23 เจ้าอาวาสวัดสันติวิหารอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ กราบนมัสการพระครูปลัดวิชัยครับ
ครับ ครับเจริญพร
พระครูปลัดวิชัยมาอยู่ที่วัดนี้กี่ปีแล้วครับ
อามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 40 ปี
แล้วก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนครับ
ตำบลอำเภอศรีมหาโพธิ์บวชที่หัวว่าปราจีนบุรีหลังจากนั้นมาก็มาอยู่กับหลวงพ่อป่าแตงปีหนึ่งก็หลังจากนั้นมาก็อยากเรียนก็เลยเดินทางตรงวัดสันติวิหารเนี่ยก็มืดหา วัดพักก่อนมาก็เลยเข้ามาที่วัดสันติวิหารเนี่ยก็หลังจาก7 วันแล้วมาก็กราบลาท่านท่านก็บอกว่าก็อยู่นี่แหละก็ไปย้ายไปสุทธิย้ายไปมาแล้วก็มาเข้าสังกัด
มาที่วัดสันติวิหารในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้าง ตอนนี้กำลังสร้างทำอะไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ตอนพุทธภิเษกเหรียญครั้งที่แล้วก็เอามาสร้างหลังคาโบสถ์เปิดจองเลขที่รุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือเอามาทำขยายทางเดินโบสถ์ให้กว้างขึ้น แล้วก็ทำซุ้มโบสถ์ให้เป็นขอบเขตของโบสถ์ก็ตอนนี้กำลังสร้าง กุฏิสงฆ์อยู่
อักขระเลขยันต์ที่อาจารย์จะลงเองทำเองเขียนเองอะครับ
ครับเรียนมาจากเขมรมาเรียนตั้งแต่สมัยปี 28 จะเข้าไปก็เห็นเขาโดนระเบิดเขาเดินเหยียบระเบิดก็ไม่เป็นไรโดนลูกปืนก็ไม่เป็นไรก็เลยอยากเรียนก็สมัยนั้นเป็นเด็กอยู่ เรือทองอยู่ประมาณ100 กว่าบาทแลกไปซื้อผงชูรสแลกเสร็จแล้วก็ขอเขาเรียนพอดีคฤหัสถ์คนนี้เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อเปาเชียนก็ฮุนเซนนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านสมเด็จฮุนเซนในสมัยนั้นก็ได้จากศิษย์เอกคนนี้ไปเรียนวิชาต่างๆมาเรียนกับหลานท่านหลานท่านทุกปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าวาดอยู่เป็นเกจิดังที่เขมร
ครับ
หลังจากท่านให้เรียนแล้วก็ให้มาเนี่ยนางจานตะกรุดจานพายันจานอะไรทุกอย่างตั้งแต่นั้นมา
ฝึกแล้วก็เรียนไปด้วย
คือขอมเขาฝึกไม่เหมือนบ้านเราขอมก็ฝึกเนี่ยก็ให้เราจานท่านก็บอกว่าจานยันนี่นะกี่คาถากี่คาถายันนี่ต้องใช้ยังไงยังไงก็ท่านก็สอนมามีแผ่นตะกัวมั่งแผ่นเงินมั่งวันนี้พายัน
นี่คือที่อาจารย์เล่าให้ฟังเลยนะครับ
น่ะใช่เป็นตำราต้นแบบที่ของหลวงพ่อเลย
โอ้โหนี่ลายมือนั่นเลยอาจารย์
ครับครับเป็นลายมือทั้งหมด
โอ้โหนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ ก็เรียกว่า คงกระพัน108 39 ยัน39พระคาถาที่เขาฉลักศิลาแรงใต้นครวัดนครถม
นี่ตามแบบเขมรโบราณเลยนะครับที่อาจารย์ไปเล่าเรียนมาแล้วก็มาเนี่ยมาเขียนทำผ้ายันในสมัยนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ นางจานบริกรรมลงไปบางยันก็เป็นกันหายใจจานเป็นเสื้อยันก็ได้เป็นป้องกันตัวก็ได้แล้วพับใส่กระเป๋าก็ได้การคุ้มครองตัวได้หมด
โอ้นี่ที่
หรือก็คนจะไปใส่กระจกใส่ในบ้านเราก็ได้คุ้มครองไสยศาสตร์มนต์ดำที่เขาปล่อยของใส่บ้านเราก็ไม่ได้
อ๋อ
ป้องกันได้หมดเลย
โอ้โหนี่แนวเขมรเลยอาจารย์นะ
ใช่ครับครับ
ลงจานทั้งวันทั้งคืน
ตั้งแต่6 โมงเย็นไปถึงตี 3
9 ชั่วโมงนะอาจารย์
9 ชั่วโมง
นั่งไปเนี่ยหลังขดหลังแข็งทำไปเพื่ออะไรอาจารย์ครับ
ใช่ หนึ่งก็หาเงินบูรณะวัดให้ดีขึ้นก็สมัยก่อนวัดก็ไม่เจริญจนเจริญมาได้ขนาดนี้หมดไป50 กว่าล้าน
โอ้โหครับของอาจารย์นี่ยึดแบบโบราณแบบขอมเลยว่าในเขมรเลยครับ
ใช่ครับเอามาใช้วิธีขอมทั้งหมดมันไม่ได้
เป็นศาสตร์คือเป็นวิชาความรู้ที่ต้องศึกษา
ใช่ ใช่ครับศิลปะก็คืออยู่ที่อักขระอยู่แล้วจานยันต้องกันให้ใจจานต้องบริกรรมเรียกสูตรต่างๆให้มีชีวิต
สาธุ วันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูประหลัดวิชัยเจ้าวาดวัดสันติวิหารจังหวัดสระบุรีมากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับเจริญพรครับ
นี่นะครับพระครูประหลัดวิชัยวัดสันติวิหารพระเกจิอาจารย์รุ่นใหม่ไฟแรงแห่งอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีช่วงดังขลังดีและหลอดไฟนากัสขอถวายกระเช้าหลอดไฟนากัสให้กับท่านพระครูประหลัดวิชัยวัดสันติวิหารด้วยครับ
นากัสเองมีความยินดีที่ได้ร่วมถวายหลอดไฟ LED ให้กับทางวัดสันติวิหารไปใช้ ซึ่งมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมีความคงทนช่วยทางวัดในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายของค่าไฟได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงกับคำนิยามของนากัสเองที่ว่าแสงสว่างเพื่อคุณ
และอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกาเฟลี่ดีไซน์ by Krisana ทัวร์ยกล้อ สวัสดีครับ